ไปดิทุกคนอาบหนาเด้วยทิศนีบ่ซื้อบ่ซื้อเนาะโอ้จะดีทุกคนขอเพียงแต่มากผู้เช้าผู้เช้าให้กินเลยแบ่งปันกันพี่น้องแบ่งปันงความกมันหรือลูกมันลูกมันเจ้าได้เงินแล้วมื้อนี้หังพอเบิ่งแล้วเบิ่งหน้าจะพอด้แล้วจังขี้คุยอยากเว้านําคนมีเงินอันนี้ทุกคนยังบ่ได้ซ้ํายังบ่ได้ค่าช้ํา พาทุกคนมาเบิ่งวิธีชีวิตของชาวเมะคนงามชาวเผ้าโตยเฮ็ดียังนังบ้านชวนก็คือสบายดีสบายดีสบายดีกล้องเนี่ยพูงไงนี่นะลุกพักโอ้ดุเจา้าเนาะเมื่อตอนนั้นแล้วไหนพักเจา้านะใช้ใชาวเข็มไปใช้มือนี่ยังบ่มืออยู่ ดูชา,าวเผาตัวอีกเลยทุกคนเด้ยน,น้ำนี่จะไปเอาอยู่ใช้เอาอยู่ใกล้นี่โลดจะขุคดคนน้อยแท้ะปุ๊กแล้วบ่นนี่นยย่ะดหนไหยังค้นน้ำก้นบ่ดเ่ะอืมปุ๊กไหนได้บานนี่เ,เย็บเสร็ดเย็บพักน้องเลยเย็บโลน่าพักคนงาม อันนี้คอยหูจักแล้วจะปลูกพักน,นี่เวลาเจ้าจะเฮ็ดดองเจ้าเลยเจ้าเอาพักอยู่นี่มันบอกใกล้เช่เาพัวเลยบอกเช่เาแล้วบอกผัวนะยังยังอยู่เอาฟุกผงหอมคือปลูกนี่ยขึ้นกว่าวานเอาเลยชุดได้อีกบบบน,น,นี้ทุกคนชุดจบุบชุดจบุบเออเอาขึ้นกว่าวานเลยพักตัวนี้นะสบายดีจานะ้าคุณงามสบายดีเลยบนส่วนโมมีคำตอบจากปากชีบนางินผู้ชาวหูนวก น้องผู้ประสาลาบน,บานเนาะหูชื่อว่าชื่อใดนาะเจ้าชื่อว่าชื่อใดจ้าชื่ออะไรบอกผู้บ่าวเนี่ยื่อบ่าวบุญตาบ่สาวอมกคนงามสาวอมกปีอมกเขินสาวอมกท่านได้มีผัวนะเขาเาป็นปีอะไรหรือเขินแม่แล้วมแม่อเมอตั้งชื่อเนาะกันแบบเป็นภาษาทหล่าหรือเขินแม่อเมอปีอมอสาวปีอมก โอ้สาวปีอเหมาะทุกคนเมน่าเป็นเผชิญราวก็เมน่างอันนี้น้องกระซิบปูผักหอมเลยทุกคนน้องต้องจกจกจกแบบนี้น้องเอาสองนิ้วมาจกจกโอ้กลสุดยอดแล้วจกบ่ปูผักไว้เห็ดดองแรือเปล่าเห็ดดองเลยได้บ่ไอมีแต่สองนิ้วก็ได้เลยจกคือกันผักเลยบึ้งพี่น้องน้องเสียบเอาเสียบเอาเดลยทุกคนบรรยากาศยังแรงคิดว่าว่านเหมาคือโบว่านเลาวน่ะคันว่านนี่คือหมด มันเอาไปเนาะเวลากลางคืนอือน้องก็เลยเฮ็ดชุดใหม่อีกบัดนี้เอ้าใช่ฟุ้นคอกเนาะตัวนี้เนาะฟุ้นธรรมชาติเลยทุกคนเด้อตัวนี้เด้อสาวลาวพักชนบทเฮานี่ถือวอะพยานลายเลยสาวลาวเผาตอุ่ยปอดฉันพิษย่างเดียวมีคนยังมักซื่อๆมีคนยังมักซื่อๆอ๋อเอาบ่กรอยบ่พักปอดฉันพิษแต่ว่าผู้สาวยันงนี่พิษยุคขเบิ่งนี่สาวลาวเผาตอุ่ยนี่พยานลายคนทุกคน บอมตาครั้งแรกมาเคโต้ก็คือเห็นติชีวิตน้องๆขยันขยันจะไปให้บอมเช้านี่นะไปสวนสวนแล้วเราบูดเขาหน่ะแล้วปลูกมันหรือลกมันลกมันลกมันเจ้าได้เงินแล้วมัอนี่ยังเบิ่งแล้วเบิ่งนาเฉพาะเด้แล้วจังพี่คุยไปจากวาน้ำคนมีเงินอันนี้ทุกคนยังม่ได้ช้ำยังมได้คาช้ป์โทน่าโอ้ยอยู่นี่มีฉันน่เน็ตบอ้ะพูดโดนพูดนะเจ้าหน่อยไปดินอยู่พูดนะเจ้าหน่อยแม่บอกเขาพูดนะเนาะมีนะ อยู่คนเนี่ยเราในกมี่เรานะบ้านนี้นะลายลายบอลอยู่ไรนะใครว่าบ้านเชียนยู่เหยียบไปเลยพักคปูชาบปูเป็นยังดอกะชาวคนงามคัไนได้ผัวนี่น่าจิตใจยั่กว่านีเนาะเจ้าเนาะน่าจะได้ลูกเด้ทุกคนได้ผัวเด้กยังคึดว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ทุกคนสาวเล่าเผาเต๋าอุ้ยหมู่บ้านประตุอตานเมืองนองแห่งสวรรณเขตเดือนน้อนาะาว่็ได้ได้เมียเขตนี่บอกเลยบอกผิดหวังแน่นอน สบายสบายเออวานแล้วก็คือฮดบ่ฮดลาอีกบ่ครับคือหมดเอาไปเลยดิเอาพี่เอไปละวเพิ่มาเจ้าโอ้มีสัญญาณเลยวันี้วันนี้คือพอได้อยู่บ่อนี้จ็กกระบ่อนี้แหละบ่จะมาลุมผู้บ่าวนี่แม่นบ่ยู่ชวนเจ้านี่แหละมีสัญญาณเวลากินฮอดผู้บ่าวเล่นมาชวนนี่แหละมาชวนแล้ยมีสัญญาณ Nhân yang, ông nó nóng nóng nha nó lúc à. bà bên nhà cưới bà mẹ với nhạt bà mẹ đi cưới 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 bà mẹ đi nhắc bà mẹ đi cưới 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 bà mẹ ปุ๊กมะเขือน้ำเนาะนี่มะเขือมะเพล็ดน้ำเนาะปุ๊กครบหมดทุกคนพักนั่งเลื่อนนะพุ่นนี่หลายๆอย่างผักบัวผักหอมผักกาดเดี๋ยวเห็นตัวได้ผักกาดตัวนั้นบอโอ้ตัวนั้นผักกาดปลูกไปจุ้มไปจุ้มเลยนี่นะกระเนาะพักตัวนี้คือชิแมนจะลกมาแต่ให้มันบออันเดเมากูกปัตให้คือตอัวน,นี้ก็ลกมาปลูกใช้ในเฮือนนี้มัดไกลขี้อะเนาะพักเจ้าเนาะ <laughs> เพราะว่าไก่เห็นพักเจ้างามเลยเจ้าของปลูกกันงามเจ้าฮุดมื่อเช้ามาื่อแรกบอกตอนเช้าก็ฮุด้ดเช้าต้องได้ฮุดเนาะอยู่สถานที่นี้ค่อยเบิ้งคือจะบัง,งามป่านใดน,นทุกคนเพราะว่ามันบุ้งเช็งได้ตอนเช้านี่กุงไม้บังนี่นี่แต่ต้นไม้บังนี่คือชิบัง,งามป่านใดเคยปลูกนี่คู่ปีบ่ทุกปีครัวนี่คัวเฮ็ดช้อนกระเลยอได้ทุกคนได้แต่ละปีเฮ็ดอยู่นี่นะร่างนี่ปลูกไว้แก้ไขครอบครัวเนาะพ่อไม่ได้ชื้อเขาเนาะ นี่ต้นมะคือนี่ลำไงนี่ครบหมดเลยอยู่ในนี้นะชวนน้อยแต่ว่ารวมฮิตมีลยายย่างเลยทุกคนเด้อมาบอลเดียวได้ครบหม,เม,ม,มดเลยต้นบางยมก็มีผลละเยียบผนละเยียบมันก็ตาย้เลยเ <laughs> ยียบแต่พร้อมเลยนะแล้วบอกยังยอีกจังครับยังไม่แล้วยังไม่แล้วใช่ยังนชิไปเอาน้ำไปวันนี้นะ <laughs> ขอ้ขอไงข้อไก่โอ้อกินต้มไก่ชาวโมอะไรมาแรงนี่ขอ้อไก่เจ้ามี่อะไรขอเห็ดเลยโอ้หามาท่าชาวขีปหยุดค่ำเลยทุกคนเด้อน,น้องอยังบุษนมาแต่ชวนเด้อถ้ามันน้องมาแต่ชวนนี้จะกินไายได้บ่ได้พอครับบ่มีแฟลอวีดีนะโอ้น้ำในเฟื่อนเราอยู่นี่แห้งเนาะน้ำเจ้าเนาะจะตกโกกเลยเท่าเดียวเต็มเจ้าฮิวเจ้าคือบัวห้าบเราไม่ข่านกันมี่ nạp không ký vào lời nào bố mì ngủ ha bố đây. nước <laughs> chào bố mì nạp bò, bò. Mì bò. Ừ. Hạp sẽ bùa lời น้ำปันนี่บ่มีคุกสิใสเพราะว่าน้องของน้องนี่กะทยางแหน่ทุกคนก็คือน้องของเพิ่นกะสิหข้าวบ่ได้กันข้าวบ่จกข้าวบ่โอ้ปันเวียกกดีเนาะเฮ็ดตโกมาเกียงน้ได้ตได้ตได้โอ้ เช็ดเช็ดเช็ดยุดยุดยุดเกาะแล้ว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 ก่อแล้วเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบปีละกาะลยุดได้เห็นไหมจริงจริงสาวลาวเกียดนี่พักยังเด้่เจ้าเอิญพักยังตัวนี้นะนี่ตัวนี้บ่พักยังภาษาบัญญเอินี่นะพักดีดูพักยังลื้แล้ว เดตไปบานลืมแล้วลืมแล้วเนอะอ่ะชวนคือบอกว่างแต่ว่ามีชงชวนเด้อพวกอย่างอีกนี่นะพวกมังเตงตัวนี้โอ้ชวนเตงเด้อตัวนี้ทุกคนน้องน้องน้องของน้องเจ้าเนี่ยไม่ได้ซอยเจ้าบ่ซอยแต่เห็ดยักษ์ยี่ห้ออะไรเออเบงแฟร์เบงมันเนาะสมัครทีกันเด้อทุกคน ปูปมกักแตงผู้ดีธรรมาชุดน้ามักแตงใหญ่กินคอกินก็นได้บ่ได้ยานบมงงามซื่อๆือยานโมงงามซื่อือาาา่อมักแตงบมงงามกวิญญาณนาคนงามเลย <c oughs> โอ้เคลสุนมดบานาวนี่เวลามีหมูมัมกแตงขเขาอกินกระไห่เนาะมั่นคือคในเมืองแตคนทาอยากกินมักแตงอจากินพักตอ้องซื้แต่แต่คนเคล็ดนิ่งติอนื้อบาซื้อเนาะโอ้จะดีแต่คนขอพะเพแต่มากผู้ชาวผู้ชาวให้กินเลยแบงปัน ันพี่น้องี่โต๊ะชวนนี่ทุกคนขิงพิลึกหลายเลยเนี่ยนะเคียวเคียวที่เราเห็นนี่ยขิงทั้งหมดเลยทุกคนเลยคือแถวนี้นะมักปู้ขิงแถวเคยียนชนเผ่าโต้ยเวลาตา่ำแจวใช้ขิงตลอด มิเอนอาบน้เด้อแบบราคุเป็นชมอาบน้ำเด้อโอยอาบ่าฮ่าอานำอาบนาน はい,い,い。 ハハハハ เด้อหนาวอาบน้ำบ่ได้เลย หน,นาวแล้วอาบน้ำก็ไม่ได้ phát em nọt, đi hơn <laughs> Đừng... yêu không? À, không? có sao <laughs>

มาได้แล้วอาบน้ำหวยนี่สบายนี่เจอจดแปะเลยนพุ่งกำลังพุ่งตกแล้วน้่งเช่าบได้แหละไอ้ดช่าน้ำหวยนี่ปะ่ะ dần dần lèo đấy mẹ ơi Bye ơi mẹ ơi mẹ ơi đấy